และตอนนี้นะครับบรรยากาศตอนนี้ซึ่งตอนบ่ายนะครับเรารับรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ซึ่งบรรยากาศด้านโน้นนะครับโอ้โหนะครับมีคนมาแสดงความยินดีเยอะเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
มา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 สัมภาษณ์ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ
พี่ประสิทธิ์นะครับสวัสดีครับน้องณนะครับโอ้โหน้องณสวัสัดีครับ
สวัสดีครับ น้องนาคร บ สวัสดีครับผม
โอ้โหนะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของการรับรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ฮะ
โอ้ โอ้ดีใจมากเลยครับจะได้รถใหม่ครับ
โอ้โหนะครับตื่นเต้นระดับไหนครับฝั่งนี้
รถ โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับ
นะครับทำไมพี่ประสิทธิ์ถึงมาเลือกรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ
โอ้มาตรฐานสูงครับ
อืม
take care ดีครับ
ได้ครับเราดูข้อมูลจากช่องทางไหนมาฮะ
ผมดูทาง Facebook ครับ
Facebook มานะครับผมเราน้องนะดูช่องทางไหนมาครับ
ครับ กับพ่อครับ
<laughs> นะครับโอเควันนี้นะครับฟิลอยากจะถามนิดนึงนะครับในการเลือกรถยนต์มือสองเนี่ยพี่ประสิทธิ์มีความมั่นใจแค่ไหนถึงกล้าที่จะซื้อรถมือสองครับ
ต้องดูที่สถานที่ขายก่อนครับร้านขายก่อนครับว่ามีมาตรฐานสูงขนาดไหนครับ
อืม ครับ อ๋อครับผมแล้วก็มีข้ออื่นๆด้วยไหมครับผม
ก็ต้องดูจากคนที่เคยซื้อมาก่อนครับพอดีน้องสาวก็ซื้อจากคันนี้ไปก่อนแล้วครับคันหนึ่งครับ
อ๋อมีน้องสาวซื้อจากที่นี่แล้วก็แนะนำมาให้มาซื้อที่นี่ต่อโอ้โหอย่างนี้นะครับในเรื่องของการบริการบอกเลยว่าจะต้องได้มาตรฐานแน่นอนสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเพราะเรานะครับบริการด้วยใจนะครับรักษามาตรฐานดีแล้วบอกต่อนะครับและวันนี้นะครับฟิวอยากจะขอสามคำสำหรับพี่ประสิทธิ์นะครับสามคำสำหรับรถคันนี้ให้คำว่าอะไรดีหนึ่งสองสาม
ครับ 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 ร่ำรวยสุดๆ
รวยสุดๆไปเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับโอเคแล้วก็
เฮ้ยรวยสุด สุดเกิน
ขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับในส่วนของผู้จัดการต่อเนี่ยเราเขาดูแลดีไหมครับขออนุญาตนินทานิดนึง
โอ้ดูดูดูแลดีมากเลยครับดูแลประสานงานดีมากเลยครับครับ
โอ้โหนะครับผมในเรื่อง
ครับ
กลัวพี่เขาไม่ได้รถ
อะไรนะฮะ
กลัวพี่เขาไม่ได้รถ
เหรอครับ
ไอเอาพวกมือนี้เอาเอาเลยวันนี้
เอาเลยเป็นปะครับ
แล้วพอเอา
ครับผม
โอเค
ในวัดรออีกเพียบเลย
ได้เลยครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่ประสิทธิ์น้องนะแล้วก็พี่ๆทุกๆคนเลยนะครับที่มาร่วมเป็นกำลังัใจในการรับรถคันใหม่กับมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้วันนี้ขอลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบา
คร บ ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ยเอาน้องนะบ๊ายบายนู่ น
กำลังสนใจไก่อยู่
ไก่
กูเดิมอีกทีนี้
<laughs>